โอ้โห วันนี้หลายสื่อดังพูดถึงเรื่องสายการบินลาวที่ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ได้มีข้อเสนอการเข้าซื้อหุ้นส่วนใหญ่อย่างน้อย 51% ในสายการบินลาวลาวแอร์ไลน์ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของสปปลาว โดยบริษัท Commercial Aircraft Corporation of China หรือ COMAC ผู้ผลิตเครื่องบินของจีน ถือเป็นพัฒนาการที่สำคัญอย่างยิ่ง ข้อตกลงนี้มีเงื่อนไขสำคัญที่สายการบินลาวจะต้องตกลงใช้เครื่องบินที่ผลิตโดย COMAC บันทึกความเข้าใจ MOU เกี่ยวกับข้อตกลงนี้ได้ลงนามไปเมื่อเดือนตุลาคม 2024 และปัจจุบันกำลังอยู่ระหว่างรอการอนุมัติจากทางการลาว ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2025 หนึ่งในขั้นตอนสำคัญก่อนการอนุมัติคือการว่าจ้างบริษัทตรวจสอบบัญชีอิสระ เพื่อประเมินมูลค่าและตรวจสอบหนี้สินของสายการบินลาวอย่างละเอียด การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นกรณีที่หาได้ยากที่ผู้ผลิตเครื่องบินจะเข้ามาเป็นเจ้าของ และบริหารจัดการสายการบินสาธารณะโดยตรง แนวทางนี้สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์เชิงรุกและนวัตกรรมของโคแมกในการเร่งรัดการรุกตลาดระหว่างประเทศ การทำธุรกรรมนี้ยังเกิดขึ้นท่ามกลางความท้าทายทางเศรษฐกิจที่รุนแรงของลาว ซึ่งรวมถึงวิกฤตหนี้สาธารณะที่ทวีความรุนแรง ค่าเงินที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง และภาวะเงินเฟ้อสูง ปัญหาเหล่านี้ทำให้ลาวเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากจีน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของประเทศ การเข้าซื้อกิจการนี้ยังเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับความทะเยอทะยานระยะยาวของโคแมกในการท้าทายการผูกขาดตลาดเครื่องบินพาณิชย์ของ Airbus และ Boeing โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่โคแมกพยายามสร้างความน่าเชื่อถือ และส่วนแบ่งการตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ การที่ผู้ผลิตเครื่องบินเข้ามาควบคุมการดำเนินการของสายการบินโดยตรง ถือเป็นกลยุทธ์เชิงรุกของโคแมกในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเครื่องบินของตน แนวทางนี้ช่วยให้โคแมกสามารถควบคุมการนำเครื่องบินของตนไปใช้งานจริง ในสภาพแวดล้อมการบินระหว่างประเทศได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของเครื่องบิน C909 และ C919 ให้กับหน่วยงานกำกับดูแล และผู้ซื้อรายอื่น ๆ ทั่วโลก การเข้าซื้อกิจการนี้ยังช่วยให้โคแมกสามารถข้ามผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของสายการบินแบบดั้งเดิมที่มักจะใช้เวลานานและมีการแข่งขันสูง ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับผู้ผลิตใหม่ที่ต้องการเข้าสู่ตลาดโลก การเลือกประเทศลาวเป็นเป้าหมายสำหรับการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่คำนวณมาอย่างดี เนื่องจากลาวมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ลึกซึ้งกับจีนอยู่แล้ว ความเปราะบางทางเศรษฐกิจของลาวและความต้องการเงินทุนจากต่างประเทศทำให้ข้อเสนอจากจีนน่าสนใจเป็นพิเศษ นอกจากนี้ตลาดการบินของลาวมีขนาดค่อนข้างเล็กทำให้เป็นจุดเริ่มต้นที่บริหารจัดการได้สำหรับโคแมกในการทดลองและแสดงศักยภาพของเครื่องบินของตนในระดับสากล โดยไม่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากสายการบินขนาดใหญ่ในตลาดภูมิภาคอื่น ๆ การเคลื่อนไหวนี้จะช่วยให้โคแม็กสร้างฐานการดำเนินการระหว่างประเทศสำหรับเครื่องบิน C909 และสร้างความมั่นใจและประวัติการดำเนินงานก่อนที่จะมุ่งเป้าไปที่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต สายการบินลาวก่อตั้งขึ้นในปี 1976 ในฐานะรัฐวิสาหกิจและเป็นสายการบินแห่งชาติของลาว ปัจจุบันสายการบินมีฝูงบินขนาดเล็กจำนวน 12 ลำ ประกอบด้วยเครื่องบิน Airbus A320 จำนวน 4 ลำ ATR 72 จำนวน 7 ลำ ทั้งรุ่น 500 และ 600 และ CR มา 601 ลำที่เช่าแบบ wet lease จากลาวสกายเวย์สายการบินลาวเพิ่งได้รับมอบเครื่องบินโคแม็ก C909 ลำแรกที่เช่าแบบ dry lease เมื่อเดือนมีนาคม 2025 สายการบินลาวบริหารเส้นทาง 23 เส้นทาง แบ่งเป็นเส้นทางระหว่างประเทศ 13 เส้นทาง และเส้นทางภายในประเทศ 8 เส้นทาง นอกจากนี้ยังมีการทำข้อตกลง codeshare กับสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์เพื่อเพิ่มการเชื่อมต่อในภูมิภาค โดยมีศูนย์กลางการดำเนินงานหลักอยู่ที่สนามบินนานาชาติวัดไตในนครหลวงเวียงจันทน์และสนามบินนานาชาติหลวงพระบาง สายการบินลาวประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก และพยายามฟื้นฟูฐานะทางการเงินมาตั้งแต่ปี 2017 รายได้ต่อปีของสายการบินอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับสายการบินอื่น ๆ ในภูมิภาค การระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผลประกอบการของสายการบิน โดยรายได้ลดลงถึง 70%ในปี 2020 เมื่อเทียบกับปี 2019 จำนวนผู้โดยสารลดลงเหลือเพียง 30%ของปี 2019 และรายได้จากการขายลดลงอย่างมากจาก 31 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2019 เหลือเพียง 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 แม้ว่าสายการบินลาวจะรายงานผลกำไรจากการดำเนินงาน 2.69 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีงบประมาณ 2023 แต่ตัวเลขนี้อาจทำให้เข้าใจผิดอย่างมาก เนื่องจากไม่ได้รวมสำรองค่าบำรุงรักษาสำหรับการยกเครื่องครั้งใหญ่ของเครื่องบิน ATR และ Airbus ที่วางแผนไว้ในปีงบประมาณ 2025 และ 2026 การละเว้นค่าใช้จ่ายสำคัญนี้จะส่งผลกระทบเชิงลบต่อผลการดำเนินงานทางการเงินในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากนี้สภาพคล่องของสายการบินอยู่ที่ 0.46 และอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนอยู่ที่ 14.9 ซึ่งทั้งสองตัวเลขนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมอย่างมีนัยสำคัญ แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอทางการเงินอย่างลึกซึ้ง การรายงานทางการเงินของสายการบินลาวเป็นไปตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปของลาว ซึ่งแตกต่างจากแนวทางปฏิบัติมาตรฐานของอุตสาหกรรมการบินในระหว่างประเทศทำให้การเปรียบเทียบทางการเงินแบบปีต่อปี และการเปรียบเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมทำได้ยาก
การที่สายการบินลาวรายงานผลกำไรจากการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2023 โดยไม่ได้รวมค่าบำรุงรักษาที่จำเป็น และไม่รับรู้ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางทางการเงินที่ซ่อนอยู่ภายในระบบ การละเว้นค่าใช้จ่ายที่คาดการได้ และมีนัยสำคัญเช่นนี้ทำให้ภาพรวมทางการเงินที่นำเสนอไม่สะท้อนความเป็นจริง และทำให้สถานะทางการเงินของสายการบินลาวเลวร้ายกว่าที่ปรากฏบนกระดาษอย่างมาก สถานการณ์นี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่รัฐบาลลาว จะต้องหาทางออกจากภายนอก แม้จะต้องแลกกับการสูญเสียการควบคุมที่สำคัญ ค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปัญหาทางการเงินของสายการบินลาวทวีความรุนแรงขึ้น ค่าเงินกีบซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 21,560 กีบต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าเมื่อ 5 ปีก่อน ตั้งแต่เดือนมกราคม 2021 ถึงกันยายน 2024 ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงถึง 140% ซึ่งกระตุ้นให้เกิดภาวะเงินเฟ้อสูงที่พุ่งสูงสุดถึง 41% เมื่อเทียบเป็นรายปี ในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 และทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 25% เมื่อเทียบเป็นรายปี การอ่อนค่าของสกุลเงินอย่างรุนแรงนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้มูลค่าหนี้สาธารณะในสกุลเงินท้องถิ่นพุ่งสูงขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้สายการบินลาวขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนอย่างมหาศาล ซึ่งคาดการไว้ที่ประมาณ 60 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และไม่ได้รับการรับรู้ตามหลัก LAAP ต้นทุนเชื้อเพลิงเครื่องบินนำเข้าที่สูงและผันผวน ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่มค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของสายการบินทำให้สถานะทางการเงินที่ตึงเครียดอยู่แล้ว ยิ่งแย่ลงไปอีก เศรษฐกิจลาวโดยรวมกำลังเผชิญกับหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้น ภาวะเงินเฟ้อสูงอย่างต่อเนื่อง และเงินสำรองเงินตราต่างประเทศที่เหลือน้อยมาก คาดว่าครอบคลุมการนำเข้าได้เพียง 1.7 เดือน เงื่อนไขเหล่านี้ทำให้ธุรกิจต่างๆ รวมทั้งสายการบินลาวประสบปัญหา ในการหาเงินตราต่างประเทศในอัตราแลกเปลี่ยนทางการได้อย่างสม่ำเสมอ ความท้าทายทางการเงินของสายการบินลาวไม่ได้เกิดจากปัญหาการดำเนินงานเพียงอย่างเดียว แต่ยังเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับวิกฤตเศรษฐกิจระดับชาติที่รุนแรงของลาว ปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาคเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสายการบิน โดยเพิ่มต้นทุนการดำเนินงานอย่างมีนัยสำคัญ เช่น เชื้อเพลิงนำเข้า การเช่าและอะไหล่ที่กำหนดราคาเป็นสกุลเงินต่างประเทศ สถานการณ์กับดักหนี้ที่แพร่หลายยิ่งมีความสำคัญในที่นี้ ความต้องการเงินตราต่างประเทศและการบรรเทาหนี้ของรัฐบาลลาวอย่างสิ้นหวังทำให้ข้อเสนอของโคแมกซึ่งสัญญาว่าจะมีการอัดฉีดเงินทุนและการปฏิรูปการดำเนินงาน แทบจะต้านทานไม่ไหว แม้จะมีการคัดค้านจากรัฐสภาภายในประเทศก็ตาม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าข้อตกลงที่เสนอนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของสายการบินเท่านั้น แต่ยังเป็นการแก้ปัญหาที่สำคัญ แม้จะมีต้นทุนสูงสำหรับวิกฤตการคลังและสภาพคล่องเงินตราต่างประเทศของลาวในวงกว้าง แม้ว่าสายการบินลาวได้พยายามปรับปรุงสถานะทางการเงินมาตั้งแต่ปี 2017 รวมถึงการปรับเส้นทางบินภายในประเทศที่ไม่ทำกำไร และการลดจำนวนพนักงาน อย่างไรก็ตาม ความพยายามภายในเหล่านี้ยังไม่ประสบความสำเร็จในการพลิกฟื้นสถานการณ์ทางการเงินของสายการบิน ธนาคารโลกได้ริเริ่มโครงการพัฒนาที่ยั่งยืนของสายการบินลาว โดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนคือ การลดการขาดทุน เพิ่มประสิทธิภาพการรายงานทางการเงินขององค์กร และเสริมสร้างการบริหารจัดการการดำเนินงาน โครงการนี้รวมถึงการพัฒนากลยุทธ์การปรับโครงสร้างที่ครอบคลุม และการให้ความช่วยเหลือทางเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการสายการบิน และการเงินระหว่างประเทศ รัฐบาลลาวได้พิจารณาทางเลือกในการปรับโครงสร้างหลากหลายอย่างแข็งขัน รวมถึงความเป็นไปได้ในการแปรรูปสายการบินลาวมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2022 แล้ว ซึ่งตอกย้ำให้เห็นถึงการรับรู้ถึงความจำเป็นต้องใช้มาตรการที่รุนแรงมาเป็นเวลานาน ความพยายามในการปรับโครงสร้างที่ผ่านมาที่ไม่ประสบความสำเร็จ รวมถึงการมีส่วนร่วมของธนาคารโลก แสดงให้เห็นถึงความยากลำบากโดยธรรมชาติในการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจมหภาค และการกำกับดูแลของลาวที่ท้าทาย การยึดมั่นในหลักบัญชี LAAP ซึ่งบดบังสถานะทางการเงินที่แท้จริง และปัญหาการทุจริตที่ได้รับการบันทึกไว้ในลาว แสดงให้เห็นว่าปัญหานั้นขยายไปไกลกว่าการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงอย่างเดียว ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาเชิงระบบที่การปฏิรูปภายในไม่สามารถแก้ไขได้สำเร็จ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าหน่วยงานเอกชนต่างชาติอย่างโคแมกอาจถูกมองโดยรัฐบาลลาวว่าเป็นกลไกเดียวที่อาจนำมาซึ่งวินัยทางการเงินที่จำเป็น และอัดฉีดเงินทุนที่ต้องการได้ เนื่องจากข้อจำกัดและความไร้ประสิทธิภาพของโครงการปฏิรูปภายในที่ผ่านมา ดังนั้นข้อตกลงกับโคแมกจึงอาจถูกตีความว่าเป็นมาตรการสุดท้ายที่สิ้นหวังเพื่อหลีกเลี่ยงอุปสรรคภายในประเทศที่ฝังรากลึก โดยโคแมกได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อเข้าซื้อหุ้นอย่างน้อย 51% ในสายการบินลาว ผ่านข้อตกลงร่วมทุน ข้อเสนอเบื้องต้นนี้ยื่นเมื่อเดือนตุลาคม 2024 จุดที่ยังคงเป็นข้อถกเถียงในการเจรจาคือคำขอของโคแมกที่จะยกเว้นหนี้สินของสายการบินลาวจำนวนมาก ออกจากเงื่อนไขของข้อตกลง ซึ่งยังคงเป็นจุดติดขัดสำหรับสมาชิกสภานิติบัญญัติลาว เงื่อนไขพื้นฐานของข้อตกลงที่เสนอคือ สายการบินลาวจะต้องผูกมัดตนเองในการรวมและใช้เครื่องบินที่ผลิตโดยโคแมกสำหรับการดำเนินงานปกติ เงื่อนไขนี้ได้รับการปฏิบัติตามบางส่วนแล้วด้วยการเช่าเครื่องบินโคแมก C909 ซึ่งมีขึ้นในเร็วๆนี้ รัฐบาลลาวภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีสอนไซศรีพันดอนกำลังประเมินข้อเสนออย่างแข็งขัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวาระการปฏิรูปเร่งด่วนกว้างขวางสำหรับรัฐวิสาหกิจสำคัญ ขั้นตอนสำคัญในการสรุปข้อตกลงการถือหุ้นคือ การตรวจสอบบัญชีอิสระที่กำลังดำเนินอยู่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินมูลค่าสินทรัพย์ของสายการบิน และตรวจสอบหนี้สินที่มีอยู่ทั้งหมดอย่างถูกต้อง ภายในรัฐสภาลาวมีสมาชิกบางคนได้เสนอให้พิจารณารูปแบบการเป็นเจ้าของแบบแบ่งระยะ ซึ่งจะช่วยให้รัฐบาลลาวสามารถขายหุ้นส่วนใหญ่ให้โคแมกได้ในเบื้องต้น แต่ยังมีรักษาสิทธิ์ในการซื้อหุ้นคืนได้ในอนาคต มีเป้าหมายเพื่อรักษาการควบคุมระดับชาติในระยะยาว ในขณะที่ได้รับประโยชน์จากความเชี่ยวชาญทางเทคนิคและการบริหารของโคแมกด้วย และแน่นอนค่ะว่า ข้อตกลงนี้ไม่ได้ปราศจากความขัดแย้ง ความกังวลภายในประเทศลาวเกี่ยวกับการสูญเสียอธิปไตยและความพึ่งพาจีนที่เพิ่มขึ้นนั้น เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาประวัติหนี้สินของลาวกับจีน การตัดสินใจสุดท้ายของรัฐบาลลาวจะสะท้อนการชั่งน้ำหนักที่ละเอียดอ่อน
ความกังวลภายในประเทศในลาวเกี่ยวกับการสูญเสียอธิปไตย และการพึ่งพาจีนที่เพิ่มขึ้นนั้น เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงประวัติหนี้สินของลาวกับจีน การตัดสินใจขั้นสุดท้ายของรัฐบาลลาว จะสะท้อนถึงการชั่งน้ำหนักที่ละเอียดอ่อน ระหว่างการบรรเทาเศรษฐกิจในทันที และการรักษาการควบคุมระดับชาติในระยะยาว เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้าง มาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่นี่เลยค่ะ